สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน เมื่อวานนี้ตลาดหลักทรัพย์เซ็ตไทยร่วงลงมาหนักเลยนะครับ แต่ว่ามีมูลค่าซื้อขายมากกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เดี๋ยวเราไปอัปเดต SET Index กันก่อนนะครับ SET Index ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสี่สอง จุด ร่วงลงมาติดลบไป สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง จุด คิดเป็นติดลบ หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขาย สามหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบห้าจุดหกสอง ล้านบาท เปิดตลาดมาก็อยู่ในโซนสีแดงเลยนะครับ โดยเซ็ตทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามสี่ จุด ทำจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหกหนึ่ง จุด ในช่วงท้ายตลาดติดลบไป สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง จุด เราได้กราฟเซ็ตแท่งแดงมาอีกหนึ่งแท่งนะครับ ใกล้แนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จุด วันนี้ถ้าร่วงต่อเนื่องก็มีหวังหลุดแนวรับสำคัญ แนวต้านในวันนี้อยู่ที่เดิมนะครับ หนึ่งพันสองร้อย จุด เมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติก็เทขายออกมานะครับ บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ก็ขาย ส่วนนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศและสถาบันเป็นฝ่ายซื้อ สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่างชาติขาย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดเก้าสอง ล้านบาท โบรกเกอร์ขาย สามร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดแปด ล้านบาท รายย่อยซื้อ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่สี่ ล้านบาท และกองทุนซื้อเล็กน้อย แปดสิบหกจุดสองเจ็ด ล้านบาท และต่างชาติก็เป็นฝ่าย short TFEX ขายสุทธิ หกพันเจ็ดร้อยหนึ่ง สัญญา โดยรายย่อยเป็นฝ่าย long ซื้อสุทธิ หกพันห้าร้อยสี่สิบสาม สัญญา กองทุนซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด สัญญา โดยในภาพรวมมีการซื้อขายผ่าน program trading สี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดคือหุ้น อี เอ แต่ก็ติดลบไปเล็กน้อย ติดลบ สี่ สตางค์ ยืนราคาที่ สามบาทสิบแปด สตางค์ แต่หุ้นลูกของ อี เอ หุ้น Next Point อยู่ทางฝั่งซื้อนะครับ รวมทั้งหุ้น ยี่สิบสี่ ซี เอส กลับขึ้นมายืนราคาในโซน หนึ่ง บาทได้แล้ว โดยบวกไป เก้า สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งบาทสี่ สตางค์ ในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จำนวน ห้า หลักทรัพย์ หุ้นส่วนใหญ่ติดลบกันหมด ยกเว้น สอง ตัวปิดราคาในเชิงบวกนะครับ ได้แก่หุ้น บี เอช บวกไป หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท และหุ้นท็อป บริษัทไทยออยล์ บวกไป หนึ่ง บาท ยืนราคาที่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ห้า ลำดับแรกที่มีการซื้อขายมากที่สุด ลำดับที่หนึ่ง เค-Bank ติดลบไป สองบาทห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท มูลค่าซื้อขาย สามพั พันสองร้อยสามสิบหก ล้านบาท ลำดับที่สอง เดลต้าติดลบไป สี่ บาท ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ พี ที ที ไม่บวกไม่ลบ ยืนราคาคงที่อยู่ที่ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ บี บี แอล ติดลบไป สอง บาท ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ และลำดับที่ห้า เค ที บี ติดลบไป สี่สิบ สตางค์ ยืนราคาที่ ยี่สิบสอง บาท สี่สิบ สตางค์ หุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Loss และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้นบีกริม ติดลบไป หกสิบ สตางค์ ลงมายืนที่ เก้าบาท ห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้นมาเตอร์ เมื่อวานนี้ร่วงลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาหล่นลงมา เจ็ด สตางค์ ลงมายืนที่ หนึ่งบาท ยี่สิบสาม สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท หุ้นสามารถติดลบไป สามสิบห้า สตางค์ ยืนราคาที่ หกบาท สิบห้า สตางค์ หุ้นชโยก็ติดลบต่อเนื่อง ทำราคานิวโลนะครับ เมื่อวานติดลบไปอีก หกเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา สิบเอ็ด สตางค์ ลงมายืนที่ หนึ่งบาท หกสิบเอ็ด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สิบห้า ล้านบาท หุ้น เอ เอช Apico High-Tech ติดลบไป หนึ่ง บาท ยืนราคาที่ สิบสี่ บาท ส่วนหุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้น Next Point ปิดราคาบวกไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดีดขึ้นมา สิบเอ็ด สตางค์ ขึ้นมายืนในโซน หนึ่ง บาท ยืนราคาที่ หนึ่ง บาท หนึ่ง สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สามร้อยสาม ล้านบาท หุ้นที่ปิดราคาในเชิงบวก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุด ได้แก่หุ้น บี วาย ดี บวกไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ดีดขึ้นมา เก้า สตางค์ ขึ้นมายืนที่ สี่สิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สามสิบสอง ล้านบาท ทั้งหุ้น Next Point และ บี วาย ดี ก็เป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของหุ้น อี เอ นะครับ หุ้นที่ปิดราคาในเชิงบวกเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจาก Next Point และ บี วาย ดี ก็จะมีหุ้น Windows หุ้น ซี ไอ ชาญอิสระ หุ้นอรินสิริ หุ้นชิค ไอ เอ็น จี อาร์ เอส หุ้น Plus และ ที ซี ซี โดยมีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายค่อนข้างสูง ได้แก่หุ้น ซี เอช จี โรงพยาบาลจุฬารัตน์ เด้งขึ้นมา เจ็ด สตางค์ ขึ้นมายืนที่ หนึ่งบาท ห้าสิบสี่ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย แปดสิบสาม ล้านบาท ทเวนตี้โฟร์ Con and Supply ดีดขึ้นมา เก้า สตางค์ ขึ้นมาอยู่ในโซน หนึ่ง บาท ยืนราคาที่ หนึ่งบาท สี่ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ห้าสิบสี่ ล้านบาท ส่วนหุ้นที่เด้งขึ้นมาดีนะครับ มี สาม ตัวที่น่าสนใจ ได้แก่หุ้น แอล ที เอส ที พี แอล และ เอส ซี แอล ส่วนหุ้น เอ เอ็น ไอ หรือหุ้น แอนนี้ เพิ่มฟรีโฟลตขึ้นมาตามเกณฑ์ที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนดได้แล้ว เมื่อวานนี้ก็เลยเด้งขึ้นมา สิบหก สตางค์ ขึ้นมายืนที่ สามบาท หก สตางค์ ในภาพรวมทั้งหมดมีหุ้นที่ติดเข้ามาแล้วก็ทำ volume alert ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น PROS บี วาย ดี และ Next Point Volume Alert ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่ พี เอส พี เอ เอ ไอ และ Tisco Impact ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น Top บี เอช และ บี ซี เอช Impact ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่ Delta เอ โอ ที และหุ้น Gulf สำหรับเมื่อวานนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ลงคลิปหุ้น PROS ใน part ที่ เจ็ด ไว้ แต่ไปหยิบเอาคลิปวิดีโอหุ้น PROS ที่ไม่ได้ลง Fundamental ไว้ด้วย นำมาตัดต่อจนเรียบร้อย เพิ่งมาเช็คดูเมื่อวานนี้ ก็เป็นความผิดพลาดที่หลงหลงลืมลืมครับ วันนี้เลยขอแก้ตัว นำคลิปหุ้น PROS part ที่ เจ็ดทับหนึ่ง มานำเสนอไว้นะครับ หุ้น PROS ยังไปต่อได้ เมื่อวานนี้ก็ไปได้สวย แต่ปิดด้วยแท่งเทียนสีแดง วันนี้ก็คอยลุ้นกันไปนะครับว่าจะไปต่อได้อีกหรือไม่ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ขอนำเสนอหุ้น PROS part ที่ เจ็ดทับหนึ่ง เลยนะครับ เราเดินทางมาถึงหุ้น PROS ใน part ที่ เจ็ด แล้ว เมื่อวันจันทร์เมื่อวานนี้หุ้น PROS ทำราคา ceiling นะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้น PROS กันก่อน หุ้น PROS บริษัท Prosper Engineering จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจ บริการรับเหมาติดตั้งงานระบบวิศวกรรมประกอบอาคาร ซึ่งถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่อสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างในตลาด เอ็ม เอ ไอ ปัจจุบันบริษัทมีมูลค่าตามราคาตลาด สี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท บริษัทนำหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้ามาด้วยราคา ไอ พี โอ สอง บาท ราคาพา ห้าสิบ สตางค์ ปัจจุบันมีผู้ถือหุ้นทั้งหมด ห้าพันแปดสิบเก้า ราย ซึ่งเป็นข้อมูลอัปเดตเพียงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อย สี่พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย คิดเป็น free float ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มีผู้ถือหุ้นใหญ่ ห้า รายแรกประกอบด้วย ลำดับที่ หนึ่ง นายพงเทพ รัตนแสงสวง ถือหุ้น ยี่สิบสามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลำดับที่ สอง นายประวิตร ลัญจกรกุล ถือหุ้น สิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลำดับที่ สาม นายวัชรพล รุจิเรข ถือหุ้น สิบสามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ลำดับที่ สี่ นายประจักษ์ ตั้งใจ ถือหุ้น สิบจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถือหุ้นในจำนวนเท่ากันกับผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่ ห้า นายพงพล รัตนแสงสวง ผู้ถือหุ้นใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคคลธรรมดานะครับ โดยมีลำดับที่ เจ็ด เป็นบริษัท คือบริษัทสยามมัลติคอนจำกัด ถือหุ้น หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลในเชิงตัวเลขของหุ้น PROS ปัจจุบันหุ้น PROS บริษัท Prosper Engineering จำกัดมหาชน มีค่า พี อี ยี่สิบสามจุดสองแปด เท่า พี บี วี หนึ่งจุดเก้าหก เท่า ค่า พี อี ก็ถือว่าแพงนะครับ ราคาหุ้นก็ถือว่าอยู่ในโซนราคาแพงแล้ว บริษัทไม่ได้จ่ายปันผลมาหลายปี การปันผลอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ สามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี หกจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้ง อาร์ โอ เอ และ อาร์ โอ อี ก็อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างต่ำ ดี อี Ratio อยู่ที่ สามจุดหกหก เท่า บริษัทมีหนี้ค่อนข้างสูงมากแล้วนะครับ อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กำไรต่อหุ้นก็ยังค่อนข้างต่ำ ค่าเบต้า หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ราคาหุ้นมีความผันผวนมากกว่าเซ็ตเมื่อเปรียบเทียบกัน โดยภาพรวมข้อมูลของบริษัท หุ้น PROS ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่พอใช้ได้ แต่ราคาสูงมากแล้ว ไม่เหมาะสำหรับการลงทุน ในปัจจุบันเหมาะสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไรมากกว่า ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ ปัจจุบันหุ้น PROS มี warrant หนึ่งชุดนะครับ ในช่วงนั้นก็มีการเพิ่มทุน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการออก warrant ให้กับผู้ถือหุ้น โดยมีอัตราส่วน สอง หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง warrant ใหม่ ส่วนการปันผลไม่ได้จ่ายปันผลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่เข้าตลาดหุ้น PROS ปันผลเพียง สอง ปีเท่านั้น คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ่ายปันผลปีละหนึ่งครั้ง ในอัตราหุ้นละ สาม สตางค์ งบการเงินล่าสุดของหุ้น PROS ก็ประกาศไปเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นงบการเงินไตรมาสที่หนึ่งนะครับ ราคาหุ้น PROS ในปัจจุบันก็ถือว่าแพงกว่ามูลค่าจริงไป หนึ่งจุดเก้าหก เท่า มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ สี่สิบ สตางค์ หุ้น PROS ก็มีประวัติถูกปั่นหุ้น ข่าวที่เกี่ยวกับหุ้น PROS ถูกปั่น ข่าวนี้จาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม คดีปั่นหุ้น พี เค ที เค ที และ PROS เพียงหนึ่งปีส่งเชือด โดยสุนันท์ศรีจันทราเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเนื้อข่าวสรุปย่อได้ว่า หุ้น PROS ถูกปั่นในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพฤติกรรมราคา เช่น ส่งคำสั่งซื้อขายในลักษณะผลักดันราคาให้ปรับตัวสูงขึ้น โดยให้บุคคลทั่วไปเข้าใจผิดเกี่ยวกับราคาและปริมาณการซื้อหรือขายหุ้น และมุ่งหมายให้ราคาและหรือปริมาณการซื้อหรือขายหุ้น ผิดไปจากสภาพปกติของตลาด ซึ่งกตล.ได้กล่าวโทษต่อบกปอส.เพื่อพิจารณาดำเนินการตามกฎหมาย และได้แจ้งการดำเนินการตามข้างต้นต่อปปง.เนื่องจากเป็นความผิด เป็นการกระทำอันไม่เป็นธรรมเกี่ยวกับการซื้อขายหลักทรัพย์ ซึ่งเข้าข่ายเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ส่วนงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัท Prosper Engineering จำกัดมหาชน มีผลประกอบการกำไร สิบแปด ล้านบาท เมื่อเทียบกับปีก่อน ขาดทุน สองร้อยหนึ่ง ล้านบาท ก็ถือว่าหุ้น PROS มีผลประกอบการที่ดีขึ้นนะครับ พลิกจากขาดทุนมาเป็นกำไรได้ ส่วนงบการเงินไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทมีกำไร สี่ ล้านบาท เทียบกับห้วงเดียวกันของปีก่อน บริษัทมีกำไร แปด ล้านบาท กำไรหดหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังดีถือว่ายังมีกำไร เมื่อวานนี้หุ้นทำราคา ceiling ในวันนี้ราคาหุ้นน่าจะไปต่อได้นะครับ ส่วนการเข้าไปส่องกราฟหุ้น ได้อัดคลิปวิดีโอไว้ตั้งแต่เช้า ก็เลยจะเอาคลิปวิดีโอคลิปนั้นมาตัดแปะเข้าไปเลยนะครับ หุ้น PROS Prosper Engineering หุ้นตัวนี้ก็ส่องมาหลายหนแล้วนะครับ ในระยะหลังๆนี่หุ้น PROS เป็นเจ้าแห่งการทำราคา ceiling ครับ ในช่วงกลางเดือนมีนาคมทำราคา ceiling แล้วพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ นึกว่าจะกลับเป็นขาขึ้น ยืนในโซนหนึ่งบาทได้เรียบร้อย แต่ก็ยังถอยหลังลงมา ปิด gap ด้านล่างลงไปได้ แล้วลงมาพักตัวค่อนข้างลึกที่แนวรับ เจ็ดสิบเก้า สตางค์ จากนั้นก็ทำอีกหนึ่ง ceiling กลับขึ้นไปอยู่ในโซนหนึ่งบาท แต่ยืนระยะไม่อยู่ ไหลร่วงลงมา ลงมาปิด gap บริเวณด้านล่างนี้นะครับ แต่ยังปิด gap ล่างสุดไม่สำเร็จ ลงมาลึกที่สุดที่ราคา ห้าสิบแปด สตางค์ เมื่อวานนี้ทำราคา ceiling โดยเปิดที่ราคา หกสิบ สตางค์ ขึ้นไปสูงสุดที่ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ขึ้นไปจ่อแนวต้านบริเวณ เจ็ดสิบเก้า สตางค์ เล่นเทรดเก็งกำไรในวันนี้ก็น่าจะเบรกแนวต้านขึ้นไปได้นะครับ โดยมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ แปดสิบหก สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ เก้าสิบหก สตางค์ ถ้าผ่านไปได้ทั้งสามแนวต้าน ก็มีลุ้นขึ้นไปอยู่ในโซน หนึ่ง บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนแนวรับแรกอยู่ที่ ห้าสิบแปด สตางค์ แนวรับที่สองอยู่ที่ ห้าสิบหก สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับ ห้าสิบหก สตางค์ จะเป็นการปิดแก็บด้านล่างโดยสมบูรณ์ ถ้าราคาหุ้นหลุด ห้าสิบหก สตางค์ก็น่าจะ stop loss ออกมาได้แล้วนะครับ แล้วลงมารอที่ สี่สิบ สตางค์ เมื่อปิดตลาดหลักทรัพย์ ในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หุ้น PROS เปิดที่ราคา แปดสิบแปด สตางค์ แล้วพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่ เก้าสิบเจ็ด สตางค์ มีแรงขายกดทับลงมาเยอะนะครับ สุดท้ายแทนที่จะได้แท่งเทียนสีเขียว ปิดตลาดกลายเป็นสีแดง ลงมาปิดที่โล แปดสิบห้า สตางค์ ในวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ก็ไปลุ้นกันนะครับว่าหุ้น PROS จะไปทางไหน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหุ้น PROS ใน part ที่ เจ็ดทับหนึ่ง วันนี้เซ็ตอาจจะมี rebound การเทรดหุ้นก็ควรระมัดระวังเช่นเดิม ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ